Is with Pacem Parabellum มีความหมายว่า ถ้าหวังความสงบจงเตรียมพร้อมสำหรับสงครามนะครับ เป็นข้อความเดียวกับที่ ล้นเกล้ารัชกาลที่ 6 นะครับ พระราชทานให้กับกองเสือป่านะฮะ ก็คือแม้หวังตั้งสงบจงเตรียมรบให้พร้อมสรรพนั่นเองนะฮะ นี่นะครับคือสติกเกอร์คนรักปืนนะฮะของช่องคนรักปืนแล้วก็กลุ่มคนรักปืนของเรานะ การที่ผมนำสติกเกอร์ตัวนี้มาให้ดูนะครับ เพราะอะไรเพราะว่าวันนี้นะครับมีสมาชิกกลุ่มคนรักปืนสอบถามเข้ามาว่าถ้าเรานำสติกเกอร์พวก เป็นยี่ห้อของปืนนะครับ เช่นสติกเกอร์ SIG ที่เราได้รับมาจาก กล่องของปืน SIG Sauer ปืนโครงการนะครับทั้ง 320 แล้วก็ 365 ไปแปะที่รถเนี่ย ตำรวจจะเรียกตรวจเรียกค้นไหม แน่นอนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นด่านตำรวจทหารหรือว่าฝ่ายปกครอง เมื่อเห็นสติกเกอร์ที่ออกมาในลักษณะนี้นะครับ เป็นแนวทางนี้นะฮะเป็นปืนหรือเป็นลักษณะอื่นๆ ที่อาจจะสุ่มเสี่ยงกับการผิดกฎหมายเนี่ยเขาอาจจะ เรียกตรวจเรียกค้นได้ แม้แต่สติกเกอร์นะครับไม่ผิดกฎหมายหรอกแต่เขาก็อาจจะใช้ดุลพินิจว่าเฮ้ย มันมีสติกเกอร์รูปปืนในรถมันจะมีปืนหรือเปล่าอะไรประมาณนี้นะครับ ก็เป็นเหตุให้เขาเรียกได้นั่นเองนะ ก็หลีกเลี่ยงนะฮะและคำถามก็คืออ่ะถ้าซื้อสติกเกอร์มาแล้วจะเอาไปแปะอะไร นะครับ เราก็ควรจะแปะอย่างนี้ครับที่ผมแปะไว้ก็คือแปะขวดน้ำนะครับ ขวดน้ำที่ใช้ออกกำลังกาย นะอันนี้ก็แช่ช่อง freeze นะครับ จนเป็นน้ำแข็งเลยเห็นไหมเอ่ย นะครับ ประมาณนี้นะฮะสติกเกอร์เหล่านี้เป็นสติกเกอร์บ่งบอกความเป็นตัวตน บ่งบอกความชอบและรสนิยมนะครับ อย่างผมเนี่ยผมเอามาแปะอย่างนี้นะครับเราไปตั้งไว้ที่โต๊ะทำงานนะ ก็จะมีคนมองเห็นแล้วก็เดินเข้ามาทักเฮ้ยพี่ชอบปืนเหรอสนใจปืนเหรอเล่นปืนเหรออะไรเงี้ยก็มีเรื่องให้คุยกันก็ได้รับมิตรภาพนะครับ มีเพื่อนใหม่ๆที่ชอบในแนวเดียวกัน นะฮะมาถึงคำถามที่ว่าทำไม เขาถึงเรียกตรวจค้นนะครับ ก็อย่างที่ผมบอกใครมองเห็นก็เฮ้ยคนรักปืนเฮ้ยหรือในรถมันมีปืนหรือเปล่าวะก็ขอดูหน่อยนะ ประมาณนี้นะครับ แล้วต่อให้ท่านไม่ได้มีอะไรสิ่งผิดกฎหมายหรือไม่ได้นำปืนไป แต่ แน่นอนครับ เขาเรียกตรวจเรียกค้นเนี่ยไม่เจอของผิดกฎหมายก็จริง แต่ท่านอาจจะเสียเวลา เจ้าหน้าที่ก็อาจจะเสียเวลาแทนที่จะเอาเวลานั้นน่ะไป ตรวจสอบตรวจดูรถคันอื่นที่น่าจะมีการซุกซ่อนสิ่งกฎหมายไม่ว่าจะเป็นยาเสพติดหรืออาวุธปืนเถื่อนอะไรประมาณนี้ ก็ต้องมาเสียเวลากับท่าน แล้วก็เสียเวลาทั้งสองฝ่ายไม่เป็นผลดี ผมแนะนำนะครับ ไม่ควรนำไปติดรถติดได้ครับ แต่ไม่ควรนำไปติดนะฮะข้อประการที่ 1 คือ โดนตรวจโดนค้นจะเสียเวลา นะครับ ประการที่ 2 ก็คือเวลาท่าน นำสติกเกอร์เหล่านี้ไปแปะที่รถเนี่ย สิ่งที่หลาย ๆ คนมองข้ามก็คือถูกทุบรถครับ เพราะนอกจากตำรวจทหารหรือฝ่ายปกครองที่เขาตั้งด่านนะฮะเขาจะสงสัยว่ารถท่านมีปืน แน่นอนครับอาชญากรนะครับพวกโจรขโมยพวกเนี้ย เขาก็อาจจะสงสัยได้เช่นกันว่าเฮ้ยท่านมีปืนอยู่ในรถหรือเปล่า แทนที่เขาจะกำลังหาเหยื่อนะครับแทนที่จะไป ดูรถคันอื่น แทนที่จะไปทุบรถคนอื่นก็เห็นตาเขาเห็นที่รถท่านมีสติ๊กเกอร์เหล่านี้เขาอาจจะทุบรถท่านก็ได้ ดังนั้นนะครับถ้าต้องการบ่งบอกว่าท่านชอบอะไรนะครับก็ เอาไปแปะตามขวดตามแก้วอย่างเงี้ยจะได้ดูไม่เวอร์ด้วยครับวางไปบนโต๊ะใครผ่านไปผ่านมาเขาก็เห็นเขาพูดคุยกับท่านได้ไม่ต้องสุ่มเสี่ยงนำไปแปะที่รถนะฮะเพราะอาจจะเกิดเหตุ2อย่างขั้นต้นอย่างที่ผมบอกนะครับประการแรกเน้นย้ำนะครับประการแรกอาจถูกเรียกตรวจเรียกค้นจากเจ้าหน้าที่เสียเวลานะครับประการที่2อาจจะเป็นที่หมายตาของโจรขโมยนะฮะ ต่อให้ทุบไปแล้วรถท่านไม่มีอะไรให้มันขโมยแต่กระจกอะที่แตกไปท่านก็ต้องไปเปลี่ยนใหม่นะครับ เสียทั้งเงินเสียทั้งเวลานะฮะอันนี้เป็นข้อเสียนะครับ อันนี้ขอพูดไปเลยนะครับเผื่อใครสนใจนะฮะจะได้ไม่ต้องอธิบายในไล่ตอบในคอมเมนต์นะครับก็คือสติกเกอร์ตัวนี้นะครับ เป็นสติกเกอร์ของช่องคนรักปืนของ Bee Gun and Bomb เรานะแล้วก็กลุ่มคนรักปืนใครสนใจนะครับก็สามารถสั่งซื้อได้ทางQR code Line นะครับท้ายคลิป add ไลน์มาแล้วก็เข้าไปสั่งซื้อนะฮะแผ่นละ90 บาทนะครับค่าส่ง นะครับแบบด่วนเลยด่วนจีไปรษณีย์จ๋าเลยนะครับ30 บาทต่อครั้งนะฮะจะสั่งกี่แผ่นก็ได้ส่งครั้งละ30นะฮะอันนี้ คุณสมบัตินะครับที่ผมใช้มานี่ก็ราวๆ6 เดือนนะครับ ทดสอบใช้ก็คือผมนำมาแปะขวดน้ำนะอย่างที่ท่านเห็นว่าผมนำไปแช่ตู้เย็น นะครับจนข้างในเนี่ยเป็นน้ำแข็งหมดแล้วเห็นไหมเอ่ย นะข้างในเนี่ยเป็นน้ำแข็งหมดแล้ว ก็ยังไม่มีการ ลอกล่อนหรือละลายของสติกเกอร์นะครับถือว่าคุณภาพสูงเลยทีเดียวนะครับวันนี้ขอรับประกันนะครับ ผมรับประกันให้1 ปีนะฮะถ้าใช้งานลักษณะนี้ไม่ได้นำสกอตไบรท์อะไรไปถูแรงๆเนาะก็เวลาล้างนะครับข้างนอกเนี่ยก็พยายามใช้มือเปล่าล้างนะฮะอย่าไปหาอะไรมาขัดมาถูเพราะว่ายังไงสติกเกอร์เนี่ยเขาก็จะมีแบบก็เป็นเนื้อสติกเกอร์นะครับเป็นพลาสติกเป็นอะไรเงี้ยก็สามารถไปลอยได้ถ้าท่านใช้สกอตไบรท์ที่มีความแหลมคมมีความแข็งนะครับหรือไฟขัดหม้อเงี้ยไปขัดแน่นอนครับก็ย่อม ความสวยงามเขาก็อาจจะลดลงนะฮะแต่ถ้าท่านใช้ลักษณะนี้นะฮะเวลาล้างก็ใช้มือเปล่าล้างด้านนอกส่วนข้างในจะล้างด้วยวิธีใดก็ได้นะครับด้านในไม่ส่งผลอะไรอยู่แล้วสติกเกอร์ตัวนี้ก็อยู่ได้นานทนน้ำได้ครับอันนี้ ทนน้ำได้อย่างดีเลยทีเดียวนะฮะ โอเค เนี่ยนะครับประมาณนี้นะ คงจะได้ความรู้นะครับแล้วก็ได้ความเข้าใจที่มากขึ้นสำหรับการเลือกแปะสติกเกอร์เหล่านี้สำหรับวันนี้ขอจบเพียงเท่านี้ Bee Gun&Bomb สวัสดีครับ bye